สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตรา Deksomboon
โอ้ย
<laughs> นี่ต้องขอบคุณพี่จอยกับพี่เต๋อมากๆเลยนะคะเนี่ยนี่เป็นสวรรค์ของคนชอบกินเนื้อเลยค่ะ
ครับ โอ้โห
โอ้โหยินดีมากดีใจที่น้องวินชอบ
และสายเนื้อนะครับห้ามพลาดร้านนี้นะครับกินแบบสับย่านพานนกสายสี่นะครับกับร้านรสดีเด็ด Meat Warehouse หรือว่าร้านคลังเนื้อนั่นเอง
หนูได้ยินมาว่าร้านนี้นี่เขาเป็นร้านในตำนานใช่ไหมคะที่
ใช่ครับ
ใช่
ดังเรื่องก๋วยเตี๋ยวเนื้อมา ห้าสิบ ปี
ใช่เพราะเป็นร้านแบบโด่งดังมากครับแล้วก็
ค่ะ
ด้วยความที่แบบเหมือนคุณพ่อเขาชอบทำแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วน้ำซุปมันอร่อยมากเขาก็เลยเหมือนแบบเปิดสาขามาแบบกระจายมาจนรวมมาถึงสาขานี้ด้วย
อืมแล้วของมินมันคือดูดีมากจริงๆอ่ะ
เนาะ ไม่ธรรมดานะครับพี่จะบอกว่าเนื้อของที่น้องมิ้นทานเนี่ยครับเขาเป็นแบบเป็นเนื้อจากเนื้อไทยด้วยเพราะร้านก็สนับสนุนนะครับสหกรณ์โคเนื้อไทยเนื้อเนี่ยจะมาจากจังหวัดสกลนครนะครับชัยภูมินครพนม
ค่ะ อืม แต่จะบอกว่าสายกินจุนี่แบบว่าอยากแนะนำเลยนะคะบุฟเฟ่ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
ไหน
รื
ไม่
ดไปถึงนู้นเลยค่ะ
คุณกินมาถึงพื้น คุณกินมาถึงพื้นที่ผม
ใช่สำหรับแบบว่าใครที่มาเป็นครอบครัวค่ะแล้วก็บุฟเฟ่นะคะจะบอกว่ามีทั้งปิ้งย่างแล้วก็มีชาบูด้วยนะคะจะหมูหรือ
ไม่แบ่ง
ครับ
ว่าเนื้อก็ได้นะคะเลือกได้หมดเลยค่ะอย่างสมมติว่าใส่เนื้อเหมือนน้องวินนะคะคือเนื้อดีๆทั้งนั้นเลยนะคะเป็นเนื้อวากิวนะคือจะมีทั้งแบบว่าส่วนตะภาพวากิวหรือว่าแบบลูกมะพร้าววากิวคือมีหมดเลยอ่ะสำหรับใครที่แบบชอบใส่เนื้อรับรองว่าอร่อยหรือว่าหมูนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะพวกคุโรบุตะต่างๆเป็นแบบสันคอเบคอนอะไรที่เป็นคุโรบุตะคือชอบทานปิ้งย่างขอทานปิ้งย่างก่อนเลยอันนี้ก็เป็นหมูคุโรบุตะ
อืม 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 ครับ อืม
จะบอกว่าชอบแบบน้ำจิ้มมากมีให้เลือกเยอะก็มีทั้งแบบจิ้มแจ่วสุกี้ปิ้งย่างหมูดีมากอ่ะคือแบบนุ่มมากค่ะแล้วก็น้ำจิ้มเขาแบบอร่อยอ่ะจะแบบ
ยังเลยค่ะ
แจ่วเหรอ
เปรี้ยวๆหวานๆเออเผ็ดๆแต่
อร่อยมาก
ตรงหน้าน้องมินน่ะมันน่าทานมากเลย
เนี่ยนี่คืออะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้คือ
อ่ะ
เนื้อดริปค่ะ คือเขาจะมีแบบลูกเล่นให้เราด้วย
โอ้
ก็คือให้เราแบบทำเองเอาน้ำเทใส่แล้วก็เลือกความสุกเองค่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อน้ำมันก็จะมีความร้อนอยู่แล้วปุ๊บเนื้อมันก็จะแบบเหมือนกึ่งสุกกึ่งดิบกำลังดีเนาะ
เออ อ่า เฮ้ยคือใส่เนื้อเขาต้องแร่ๆหน่อยใช่ไหมน้องมิน
ค่ะ นุ่มมากแล้วก็หอม เป็นเนื้อริบอายโฮนอย่างคำอะค่ะ
อืมแต่ของผมถึงแม้จะพื้นที่เล็กแต่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพและความอร่อยอร่อย
อือหือ
เพราะของผมคือสุกี้ยากี้หมูครับเป็นชุดที่หมูก็คือเป็นหมูคุโรบุตะด้วย
อืม
ในเซตนะครับมันจะมีหมูคุโรบุตะนะครับแล้วก็จะมีหมูสามชั้นนะครับเป็นเบคอนนะแล้วก็จะมีนี่ด้วยหมูหมักแล้วก็ top มาด้วยแบบไข่ไก่ด้านบน
อืม
นอกจากเนื้อหมูเนี่ยมันจะดีมากๆแล้วนะครับ สิ่งสำคัญสำหรับสุกี้ยากี้ที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำจิ้มสุกี้สูตรดั้งเดิมตรา Deksomboon นั่นเองผมต้องชิมคุโรบุตะก่อนเลย
อืม
อืม อืม
เป็นไงคะชาบู
อืมโอ้โห
น้ำตาไหลเอาน้ำตาไหลเหรอ เอาน้ำตาไหลเอามือทาบอกเลย
ประทับใจ
ฟินสุด
เชื่อแล้วค่ะ หน้าพี่เต๋อดูแบบฟินมาก
ๆใช่ป่ะนี่ไม่การแสดงนะนี่อร่อยจริงๆ
อร่อยจริง
เพราะว่าคุโรบุตะเนื้อมันแบบนุ่มแบบแทบจะละลายเลยครับแล้วแบบจิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้สูตรดั้งเดิมตา Deksomboon นะอร่อยสุดๆตัวน้ำจิ้มเนี่ยมีรสชาติกลมกล่อมเขามีส่วนผสมของพริกแล้วก็กระเทียมสดด้วยช่วยเพิ่มรสชาติให้สุกี้เนี่ยหอมอร่อยลงตัวมาก
อืมแต่ของมิ้นท์อันเนี้ยคือมันดูดีมากเลยสิ่งนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือหม้อไฟเนื้อค่ะ ในเซ็ตก็จะมีเอ็นนะคะ
ครับ
มีเนื้อเปื่อย เนื้อสด มีตับ แล้วก็มีลูกชิ้นค่ะ ส่วนน้ำซุปนี้ก็คือเด็ดมาก น้ำซุปเป็นน้ำซุปรสดีเด็ดค่ะ เป็นน้ำซุปเดียวกับตัวก๋วยเตี๋ยวเลย
ค่ะ
อ๋อ
ก็คือ original เลยแต่ว่าอยากถามมิ้นว่ามิ้นทานแล้วอ่ะในเนี้ยชอบเนื้อส่วนไหน
ใช่ ชอบเนื้อสดก็ชอบค่ะ
โอ้
เนื้อเปื่อยก็ชอบตายละเรื่องไม่ได้เลยอะ
เลือกไม่ได้
<laughs> อร่อยทุกอย่าง
ผมชอบคุโรบุตะครับ
อุ้ย อยากรู้จังเลยอ่ะ
<laughs> แรงคุณแรงมาก
แต่ว่าสำหรับบุฟเฟ่ต์นะคะ นอกจากจะเห็นแบบอลังการสุดลูกหูลูกตาแบบนี้แล้วเขามีของทานเล่นด้วย
อืมอ๋อเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นแบบเกี๊ยวหมูเกี๊ยวเนื้อนะคะปลาหมึกทอดกิมจิยำสาหร่ายคือ
ครับ
ว้าว
เยอะมากๆคือแบบแนะนำเลยว่าใครเป็นสายบุฟเฟ่ต์ต้องแบบทานบุฟเฟ่ต์นะมันจะคุ้มจริงๆพี่โอสวัสดีค่
โอ้ครบเครื่องเนาะ ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะคุณเต๋อคุณจั
ะ
บ
อยสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงคะคางเนื้อเรา
โอ้โห
อร่อยมากๆเลยค่ะถูกปากมากค่ะจะบอกว่าพอทานแล้วนะคะนึกถึงสมัยตอนมปลายค่ะไปทานที่สยามบ่อยมาก
อร่อยถูกปากไหมคะ อ๋อ ใช่ค่ะแบรนด์เราห้าสิบปีแล้ว
ผมด้วยผมด้วยไปต้องทานทุกคนเนาะ
ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
แล้ววันนี้โอ้โหพี่นุชจัดมาเต็มขนาดนี้นะครับทางเรานะครับวันนี้นะครับก็ขอมอบน้ำจิ้มสุกี้สูตรดั้งเดิมตรา Deksomboon รสชาติกลมกล่อมเพิ่มความอร่อยให้กับเมนูเฉลิมฉลองในทุกๆเทศกาลนะครับ Deksomboon ทำรับรองว่าดีครับ
โอ้โห
มอบให้เลยครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขออนุญาตฝากร้านนะคะ
ครับ
เออร้านเรารสดีเด็ดมีทแวร์เฮาส์ค่ะอยู่ที่เส้นพันนกตัดใหม่พุทธมณฑลค่ะเปิดสิบโมงค่ะปิดปิดสี่ทุ่มค่ะ
ครับ
ทุกวันเลย
อือหือ
ค่ะทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดเลย
ใช่ไหมคะ ค่ะมาทานกันได้รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ